สวัสดีครับ วันนี้วันจันทร์ที่สามตุลาคมนะฮะ วันนี้ก็ ไม่ได้ถ่ายอะไรมากนะ ก็ ไม่ค่อยได้ไปไหน ก็ไปเรียนตอนบ่ายแหละ แต่ นั่นแหละฮะ วันนี้ก็ตื่นมาตอนตีสี่ผมก็ ทำงานนะฮะ วันนี้มีงาน มีงานเหลืออยู่ ผมก็เลยทำตอนเช้าแหละ ทำเสร็จเพราะว่าวิชาตอนบ่ายมี present ไง ผมก็เลยต้องทำ ก็ไองาน present นั่นแหละ มัน มันเป็น present เกี่ยวกับว่า อาจารย์แบบเขาให้เลือกเมืองมาใช่ไหม แล้วก็เอ่อ ให้คิดดูว่าเอ่อ ถ้าเกิด ถ้าเกิดต้องย้ายไปอยู่ที่เมืองที่เลือกเนี้ย จะ จะ จะวางแผนพวกเอ่อค่าใช้จ่ายพวกอะไรยังไง จะไปอยู่ที่ไหน จะ เอ่อ กิน จะกินอาหารยังไง แบบ แบบให้ ให้คิดค่าใช้จ่ายคิดอะไรแบบนี้ แล้วก็แบบ present ทำเป็นสไลด์ แล้วก็ถ่ายวิดีโอส่งไปในไฟล์อะไรอย่างเงี้ยฮะ ผมก็ทำอยู่นะ ต้องทำตั้งแต่ประมาณเอ่อตีสี่ยันประมาณทำยันเที่ยงแหละ ก็ทำ ทำนานอยู่นะ แต่ว่าผมแบบไม่ได้ทำติดๆกันไง แบบ แบบทำแป๊บนึงแล้ว แล้วสักพักนึงผมว่า <laughs> นั่ง นั่งเปิดวิดีโอ YouTube ดู อ่ะ แล้วก็มากลับมาทำต่อ อ่ะ แล้วก็จู่ๆเปิด Twitter อ่ะ แล้วกลับมาทำต่อ แล้วก็เปิดนู่นเปิดนี่แบบเปิดเลยช้าไง ตอนแรกก็ผมมีเวลาไง วันนี้ตอนเช้าอาจารย์เขาเลื่อนไปสอนวันพฤหัสแทนนะฮะ ก็เลยมีเวลาเยอะแยะเยอะหน่อย แหละ แต่วันนี้ก็ วันนี้มีเรื่องเกิดขึ้นอย่างนึงก็คือ เอ่อ ตอน ตอนบ่ายตอนที่กำลังจะลงไป เรียน วิชาตอนบ่ายอ่ะ มันรีบไปนิดนึงไง ตอน ตอนนั้นคือแบบ มัน มัน มันกำลังจะสายอะไรไง แล้วเพื่อนมันโทรมาเร่งก็เลย รีบไปนิดนึงฮะ ไอ้บันไดตรงนี้ก็เลยก้าวพลาดไปนิดนึงตกบันไดฮะ <laughs> วันนี้ตอนประมาณบ่ายๆตกบันไดนะฮะ เออ แม่ก็ตกใจนิดหน่อย แต่มันก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก ไม่ได้หัวไม่ได้กระแทกอะไร แบบที่เจ็บก็มีแค่ขา ตอนนี้ก็เดินเป๋ๆนิดหน่อย แต่มันก็เดินได้เจ็บขานิดนึง แล้วตอนนี้มันก็ค่อยยังชั่วแล้วแหละ อืม ก็ ดีแล้วที่ไม่เป็นอะไรมาก เพราะว่าบันไดนี่มันก็ไม่ได้ มันก็ <laughs> มันก็ชันๆอยู่นะ ถ้าเกิด อ่า ตก ตกผิดท่านี่ก็อาจจะหัวกระแทกแล้วก็แบบตายห่าได้เลยนะจริงๆอ่ะ เออ ในบ้านนี่มันไม่ปลอดภัยหรอกนะฮะ <laughs> ถ้าเกิด ถึง ถึงแม้ว่าจะอยู่ในที่ที่คุณคิดว่าปลอดภัยอะ แต่บันไดมันก็ฆ่าคุณได้นะฮะ <laughs> ถ้าไม่ระวังนะ ผมก็ต้องระวังมากกว่านี้นะ รีบนิดนึงก็ แต่นั่นแหละ ยังไงก็ไปเรียนอยู่ดีนะฮะ ถึงแม้จะตกบันได ก็มันไม่ได้เป็นอะไรมากเลย ถ้าเกิดเป็นอะไรมากก็ไม่ ไม่ไป ไปโรงพยาบาลแทน <laughs> แต่นั่นแหละ เออ ก็หลังจากนั้น หลังไปเรียนเสร็จก็กลับมาไม่ได้ไปไหน วันนี้วันเกิดไอ้แทน แต่ว่าไม่ได้ไปอะไรกับมันนะฮะ เพราะว่าไอ้แทนมันก็ ไอ้แทนมันก็ยุ่งแหละวันนี้ เดี๋ยวเอาไว้วันอื่นค่อยไปฉลองวันเกิดมัน แล้วก็ เออ ก็แบบผมเจ็บขาไงให้ผมเดินไป ที่หอไอแทนมันก็ เจ็บขานะมันไม่อยากจะเดินไป เออเออให้นั่งมอไซค์วินมันก็ได้แต่มันเปลืองตังค์ไงแต่แล้วไอ้แทนมันก็บอกไม่ต้องมาก็ได้เอาไว้วันอื่นเลยอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมก็เอาไว้วันอื่นแหละเดี๋ยววันไหน เอ่อซื้ออะไรไปเซอร์ไพรส์มันนั่นแหละสักนิดนึงแล้วเดี๋ยววันนี้หลิวหลิวก็ไม่ได้ไปเหมือนกันนะหลิวก็ยุ่งกับงานช่วงนี้มันงานเยอะแยะไงเออ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นมาเดี๋ยวก็ต้องทำอะไรอีกอะ ทำให้ มันมันมี present กลุ่มมีวิชาหนึ่งตรงวิชาวรรณกรรมโลกที่ต้อง present วันพุธเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องทำส่วนของตรงให้ได้อีกอะอืมก็เดี๋ยวทำตอนเช้าแหละตื่นมาก็ทำตอนเช้าแล้วก็เอาพรุ่งนี้วันอังคารมีเรียนตอนบ่ายนะฮะตอนบ่ายสามสี่สิบห้าก็เดี๋ยว อ่าลงไปทำงานก่อนแล้วกันเพราะว่าเอ่อ เอ่อพนักงานข้างล่างมันมีคนหนึ่งนะที่เอ่ออะไรอะ หมอนรองกระดูกอักเสบก็เลย มาก็ไม่ครบนะฮะก็เดี๋ยว พรุ่งนี้ก็ลงไปช่วยหน่อยแล้วกันถ้าเกิดทำงานเสร็จแล้วแล้วก็แบบ ยังไม่ได้ไปเรียนแต่พอบ่ายสามสิบห้าผมก็ต้องไปเรียนแล้วแต่ ก่อนจะไปเรียนผมก็จะช่วยทำงานนะฮะเพราะว่าเออ นั่นแหละก็อยากช่วยนะฮะแล้วช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรก็เลยไม่ค่อยจะมีตังค์ เออ แต่นั่นแหละ นี่วันนี้ผมสระผมแล้วก็โกนหนวดแล้วนะฮะก็เลย หน้าตาดีหน่อยนะครับผมอะผมมันหล่อแล้วเนี่ย เอาจริงๆดูในกล้องเหมือนเหมือนผมผมผมไม่ได้เหมือนผมหล่อเหมือนผมสวยนะฮะ แหละคน คนที่ไว้ผมแบบนี้มันก็ มันจะหน้าตาเหมือนผู้หญิงเลยนะฮะแต่ผมไม่ว่าหรอก ให้มันคล้ายๆผู้ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนั่นแหละสไตล์ผม เออแต่นั่นแหละฮะเดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวผมนอนก่อนแล้วกันนี่ก็สามทุ่มกว่าแล้ววันนี้ นอนดึกนิดนึงนะฮะ สามทุ่มนี่ผมถือว่าดึกนะเพราะว่า ช่วงนี้ผมตื่นตีสี่ไงอืมถ้าพรุ่งนี้ผมจะตื่นตีสี่นี่ก็นอนไม่ครบแปดชั่วโมงแล้วแต่ผมก็จะพยายามตื่นตีสี่เดียวพรุ่งนี้เพราะว่าแต่วันนี้คือ จริงๆจริงๆก็กะจะนอนเร็วนี้ไงแต่ว่าผมไปอาบน้ำรู้สึกไอ้เหี้ยผมหัวมันเหนียวมากเลยก็เลย ก็เลยสระผมไปนะฮะแบบแต่ว่าแบบเวลาผมอาบน้ำสระผมอะมันมันนานใช่ไหมผมผมยาวมันก็แบบอาบประมาณชั่วโมงนึงรวมเวลาเป่าผมด้วยก็ เกือบชั่วโมงนึงอะมันก็เลยช้านิดนึงนะฮะสามทุ่มเนี่ย เอ้ยแต่ว่าแบบนี้ก็ทำให้ผมสบายรู้สึกดีนะฮะผมฟูฟ้าสู้ซ่า อะไรวะ นั่นแหละฮะเดี๋ยวผมนอนก่อนแล้วกันนะผมง่วงอะตอนนี้ง่วงชิบหายเลย อืม วันนี้ เมื่อวานเออใช่เมื่อวานก็เมื่อวานก็คุยงานแล้วก็แล้วเมื่อเช้าผมก็ตื่นมาตีสี่นะเพราะว่า ผมไม่อยากจะให้เวลานอนผมมันคลาดเคลื่อนไปวัน วันนี้ไงก็เลย ผมอยากจะตื่นตีสี่ไปเรื่อยๆใช่ปะเออก็เลย นอนไม่ครบวันนี้ก็นอนไม่ครบกันแต่เอ้าช่างเดี๋ยวมาเรียนเดี๋ยวคืนพรุ่งนี้ก็ พยายามนอนให้มันครบๆนะฮะเพราะถ้าเกิดพรุ่งนี้ผมตื่นตีสี่ได้ผมก็จะเหนื่อยๆนิดหน่อยพรุ่งนี้ก็ มันก็จะทำให้นอนได้ง่ายขึ้นนะฮะแต่นั่นแหละนี่ผมพูดเชี่ยอะไรไม่รู้หกนาทีแล้วเดี๋ยวขอนอนกันแล้วกันวันนี้ก็ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรละอืมถ้าไงก็เอาเจอกันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ Yes.